สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ พอดีวันนี้ เป็นวันรวมญาตินะคะ เพราะว่ามี ญาติผู้ใหญ่เขามาเยี่ยมนะคะ ก็เลยแม่ย่าวิ่งขึ้นมาครัวข้างบนนะคะ เพราะมันมีเด็กก็เลยว่า ก็เลยเอา จะผัดข้าวนะคะ ผัดข้าว ใส่ผักรวมนะคะ ให้เด็กๆทานนะคะ ส่วนผสมก็มีนะคะ นี่ค่ะ <coughs> มีแครอทนะคะ พริกหวานสองสีนะคะ สีเหลืองกับสีออกแดงๆนะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็คือ ลูกองุ่นแห้ง แล้วนี่ก็คือ ต้นหอมนะคะ และนี่ก็คือข้าวนะคะ เพราะเราจะไม่ใส่ไข่นะคะ เราจะทำแบบผัดเปรี้ยวหวานอะไรทำนองนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพอหอมแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาแครอทลงนะคะ แครอทลง เพราะว่าแม่ย่าทำเยอะนะคะ มีเด็กมาเยอะวันนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ แม่ย่าก็ เพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากกินข้าวผัดแม่ย่าแม่ย่าก็บอกโอเค เดี๋ยวจะทำให้ลูกหลานว่าอย่างนี้โอเคนะคะ นี่ค่ะวิธีทำก็มีแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะ แล้วเราก็ใส่นี่นะ ใส่พริกหวานของเราสองสีเข้าไปนะคะ ส่วนเม็ดองุ่นนี่เราก็เอาไป แช่น้ำนะคะ ผัดให้หอมนะคะผัดให้หอมแล้วเราก็ใส่เม็ดองุ่นลงไปนะคะ <coughs> ก็มีนะคะ แล้วเราก็ใส่ เปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ เราต้องดูปริมาณว่าคุณทานเยอะไหม นะคะเสร็จแล้วแม่ย่าก็จะใส่พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำเพราะเด็กโตนะคะ โอเคค่ะใส่พริกไทยดำลงไป ผัดง่ายๆนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนี่ค่ะ รูปลักษณะก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราแม่ย่าจะทำ นะ นี่ก็ ประมาณ 7-8 คนทานได้ค่ะนะ อันนี้เป็นอาหารนะคะ อาหารที่จะเด็กเขาจะทานกันเพราะว่าลูกหลานมาเยี่ยมเนาะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วผัดให้หอมนะคะ ที่แม่ย่าเอา แครอทใส่ก่อน เพราะว่ามันจะได้นิ่มนะคะ แต่บางสูตรเขาใส่ตอนที่เขาจะเสิร์ฟนะคะ เพื่อว่าเป็นสีสัน แต่นี่เราไม่เอาสีสันแล้วนะคะ เราต้องเอา บางคนเขาก็ไม่ชอบแข็งเนาะโอเคนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ข้าวไปเลยนะคะ แม่ย่าหุงข้าวไว้เรียบร้อยนะคะ โทษทีนะคะ มือข้างเดียวค่ะ เราก็ เพิ่ม นี่ค่ะเราก็ผัดอย่างนี้นะคะ เราก็เติมผงปรุงรสที่เราต้องการนะคะ เราจะใส่ อะไรก็ได้นะคะแต่แรกๆเราก็เอาน้ำมันใส่แล้วก็กระเทียมแล้วก็เอา วัตถุดิบที่เราทำเสร็จแล้วเราก็มาผัดนะคะ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะข้าวนี่เราหุงมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงแล้วแต่เราชอบนะคะปรุงรสที่ตามเราชอบ ค่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะผัดให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นหอมใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่เราไม่ได้ใส่ ฮอทดอกหรือกุนเชียงนะคะเป็นข้าวผัดผักธรรมดานี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลเพราะเราชอบรสหวานนะคะใส่ผงปรุงรส นี่ค่ะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะลองไปทำดูนะคะง่ายค่ะอร่อยด้วยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะนี่ค่ะ นี่ก็คือข้าวผัด ผักรวมนะคะนี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ